ท่านครับท่านเสียใจไหมครับมีมารมาผจญแบบนี้ครับท่าน
มัน คล้ายๆว่า เป็นเรื่องของมารผจญก็ คือ เกือบตัดตะบะแตกครับ
อุ้ยตะบะแตกนะ
เกือบตะบะแตกเลย
ตะบะอย่างเดียวหรือเปล่าครับที่แตก
จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ออกมาโพสต์ประกาศตัดความสัมพันธ์แม่กับลูก ยืนยันว่านับจากนี้ไม่มีพันธะใดๆกับแม่อีก หลังจากที่ถูกแม่นำรูปของเธอตลอดจนรูปลูกๆของเธอไปแอบอ้างหลอกลวงเงินจากคนอื่น โดยเธอได้โพสต์ระบุว่าขออนุญาตใช้ช่องทางนี้โพสต์ชี้แจงนะคะ ขอยุติบทบาทการเป็นลูกสาวนับตั้งแต่นี้ไป เราสองคนไม่มีพันธะต่อกัน เนื่องจากมารดาของดิฉันได้นำรูปของดิฉันและรูปลูกสาวลูกชายของดิฉันไปแอบอ้าง และหลอกลวงเงินจากคนอื่น ตอนนี้ได้มีหลักฐานการโอนเงิน และมีผู้เสียหายได้พยายามติดต่อทวงเงินจากดิฉัน ซึ่งดิฉันไม่เคยรับรู้เรื่องราวนี้เลย แต่ผู้เป็นมารดาได้นำรูปและข้อมูลส่วนตัวของดิฉันไปแอบอ้างทั้งหมดหากผู้เสียหายได้ผ่านมาเห็นโพสต์นี้ขอให้ส่งหลักฐานการคุยและการโอนเงินมาทางข้อความได้เลยนะคะ รายละเอียดมีมากกว่านี้แต่ไม่ขอลงรายละเอียดเพิ่มเติม เพราะจะมีผลในการดำเนินคดี เหตุผลที่ออกมาโพสต์คือ 1 เพื่อชี้แจงและปกป้องสิทธิ์ของดิฉันและบุตรของดิฉันทั้งสองคน 2 เพื่อความปลอดภัยของดิฉันและบุตรของดิฉันทั้งสองคน 3 เพราะดิฉันได้ใช้ช่องทางออนไลน์ในการทำงาน หากมีคนนำรูปไปใช้เพื่อหลอกลวงแบบนี้ การทำงานของดิฉันจะไม่มีความน่าเชื่อถือ ตอนนี้กำลังดำเนินการรวบรวมหลักฐานและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ภายหลังที่เรื่องราวดังกล่าวได้โพสต์ออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก ล่าสุดค่ะ ลูกสาวนะคะที่เป็นผู้เสียหายก็ได้เดินทางมารายการโหนกระแสพร้อมกับทนายสายหยุดค่ะ โดยเธอก็ได้เล่าเรื่องราวของผู้เป็นแม่ให้ฟังว่า มีอยู่วันหนึ่งแม่ได้พาผู้ชายมาบ้าน และเราก็เชื่อว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนแม่ แม่เขาบอกว่าเพื่อน ตอนนั้นแม่อายุ 55 ปี หนูก็บอกแม่ว่าเอาเด็กๆมานอนห้องหนูนะ แม่ให้เด็กๆไปเรียกเขาว่าพ่อ เราก็งงถามแม่ไปให้เรียกว่าพ่อทำไม เขาก็บอกว่าเขาเอ็นดูเด็กๆปกติเราอยู่กันแม่หนูและลูกสองคน แต่วันนั้นงานวันเกิดลูกเขาเอามือมาโอบหนูเฉยเลยผู้ชายคนที่มาบ้าน และบอกว่าตั้งแต่มาเนี่ยไม่คุยกันเลยนะ ทักไลน์ไปก็ไม่ตอบ และเขาก็เปิดไลน์ให้ดูว่า แต่จริงๆแล้วแม่ได้เอารูปโปรไฟล์ของเราไปหลอกผู้ชายคนนี้ ที่แม่ใช้รูปหนูเพราะอยากให้หนูเจอคนที่เขาดูแลหนูได้ เราก็เลยบอกว่าให้เพื่อนบ้านออกจากบ้านหนูเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นหนูจะแจ้งความ แม่ก็ไปพูดกับเขาแล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยกลับไปซึ่งเรื่องนี้หนูไม่อยากจะรับผิดชอบเรื่องของแม่แล้ว ส่วนเคสที่2ก็มีผู้หญิงคนข้างบ้านเนี่ยมาเล่นน้ำมาว่ายน้ำ แม่ก็ไปชมเขาและขอถ่ายรูป และใช้รูปผู้หญิงคนนี้ไปหลอกผู้ชายคนอื่น นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการออกรถยนต์มือสอง แม่ขับรถไปรับส่งหลานที่โรงเรียน แม่บ่นอยากได้รถยนต์ เราก็ให้แม่ไปจัดการ ก็ให้แม่ดาวน์รถมือสอง ดาวน์ 20,000 ผ่อนเดือนละ 7,000 เราก็โอนเงินให้แม่ เราก็ถามเมื่อไหร่รถจะมาส่ง แม่บอกเพื่อนแม่รู้จักเจ้าของเต็นท์ เขาก็บอกวันนี้ยังไม่ว่าง เพื่อนแม่ยังไม่ว่างมาส่ง เดือนที่2ก็จ่ายค่างวดแล้ว แม่บอกต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยางอีก 18,000 บาท หนูเลยบอกหนูไม่อยากจ่ายแล้ว ก่อนที่จะมาวางขายรถมันก็ต้องพร้อม หนูบอกหนูไม่จ่ายให้แล้ว จนกลับมาหาแม่ที่บ้าน ทองบาทหนึ่งที่ซื้อให้ จาก1บาทเหลือสลึงเดียว สังเกตจากที่คอแม่ เขาบอกว่าเอาทองไปขาย เพราะหนูไม่ยอมจ่าย พอเดือนที่3ที่4รถก็ยังไม่มา หนูก็ปล่อยผ่าน หนูเตือนเขา เขาก็จะโมโหใส่ แม่จะมีคนมาคุยด้วยตลอดเลย แต่พักหลังมีคนมาทักหนูบ่อย มีคนมาทักตอนหนูไปซื้อกับข้าว ว่าซื้ออะไรกิน วันนี้เล่นเกมไหม เราก็บอกว่าทักคนผิดแล้ว เขาบอกจะผิดได้ไงก็คุยกันอยู่ทุกวัน มีคนมาทักแบบนี้4คนแล้ว แม่เขาทำแบบนี้มาตลอด หนูจับได้ทุกครั้ง เขาไปเล่นเกมไพ่ และเราเห็นว่าแม่เนี่ยเอารูปหนูไปตั้งโปรไฟล์ในเกม แม่ไม่เคยเป็นห่วงอะไรหนูเลย เวลาหนูโพสต์ในเฟซว่ามีคนทักเราบ่อย แม่ก็ไม่ห่วง พอเรากลับไปบ้านล่าสุด แม่ก็ไม่ยอมมานอนบ้าน แต่ไปนอนบ้านเพื่อนแทน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วหนูโดนรถชน และแม่ไปคุยกับผู้ชายว่าตนเองโดนรถชน สร้างสตอรี่หลอกผู้ชาย และส่งรูปหนูอยู่โรงพยาบาลโดนรถชนไปส่งให้ผู้ชาย แม่ไปหลอกเงินมาแสนกว่า
ไม่อยากรับผิดชอบเรื่องของเขาแล้วค่ะ
ไม่อยากรับผิดชอบเรื่องของเขาแล้ว โอ้โหก็ถือว่าสุดจริงๆนะ มัน หนูยืนยันใช่ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเข้าใจมาตลอดว่า คนที่เขาคุยด้วยเนี่ย
คือน้อง
ก็คือตัวน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้เข้าใจเป็นแม่ใช่ไหม
ไม่เข้าใจว่าเป็นแม่ค่ะ
ส่วนกรณีเรื่องราวของพระแม่ไปโกหกว่าตนเองโดนรถชน แต่จริงๆหนูโดนรถชน และแม่ส่งรูปหนูไป และจะขอเงินไปจ่ายค่าทนาย พระรูปนี้ก็โอนเงินมาให้ และโอนเงินช่วยเหลือลูกเราด้วย และเงินที่พระโอนมาแม่ก็ไม่ได้เอาเงินตรงนั้นมารักษาหนูด้วย เพราะค่ารักษาหนูจ่ายเอง แม่บอกเขาคุยกับพระคนนี้ก่อนบวช เจอกันผ่านเกม และพระได้ส่งขนมมาให้ลูกๆเราด้วยและหนูก็ไปเจอกล่องกีตาร์ มีกระดาษและเบอร์โทรผู้สั่ง เราก็เลยโทรไป เขาบอกเขาขายกีตาร์ แต่จริงๆ คือพระเป็นคนสั่งกีตาร์มาให้ลูกชายหนู พระบอกว่าจะส่งมาให้บุตรบุญธรรม จนเราไปสืบจนได้เบอร์พระรูปนี้มา แม่ใช้รูปโปรไฟล์หนูคุยกับพระ และหนูคิดว่าแม่น่าจะเอารูปหนูส่งไปให้พระทางไลน์ด้วย และแม่บอกด้วยว่าพระส่งเงินลงทุนมาให้แม่เลี้ยงปลา และแม่เอารูปหนูใส่บิกินี่ส่งไปให้พระด้วยหนูคิดว่าเอารูปพวกนี้ส่งไปให้แน่ๆ และแม่ก็ขอเงินพระมาเรื่อยๆ จนพระเงินหมด จนพระต้องไปขอยืมเงินจากพี่สาวอีก 30,000 บาทเอามาให้แม่ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางหลวงพี่ก็ได้โฟนอินเข้ามาในรายการโหนกระแสนะคะ แล้วก็ได้เล่าว่า ตอนคุยก็นึกว่าเป็นคุณเดียวตัวจริง หลวงพี่รู้จักกับแม่เขามาก่อน ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคนที่คุยไม่ใช่เดียว แต่คือแม่ของเดียว หลวงพี่ก็เฉยๆนะ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าเฉยๆ แล้วเราไปซื้อกีตาร์อยากให้เด็กฝึกเล่น เขาไม่ได้ขอให้ซื้อ แต่เพื่อนขายก็เลยช่วยเพื่อนซื้อ หลวงพี่ยืนยันว่าไม่มีรูปชุดว่ายน้ำส่งมาให้
ท่านครับท่านเสียใจไหมครับมีมารมาผจญแบบนี้ครับท่าน
มัน คล้ายๆว่ามีเป็นเรื่องของงานผจญก็ คือ เกือบตัดตะบะแตกครับ
อุ้ยตะบะแตกนะ
<laughs> เกือบตบะแตกเลย
ตะบะอย่างเดียวหรือเปล่าครับที่แตก
และตอนขอเงินบอกเจออุบัติเหตุและเรื่องหนี้สินค่างวดรถมอเตอร์ไซค์แต่จำไม่ได้ว่าช่วยไปเท่าไหร่ ช่วยไปเยอะอยู่ เราช่วยค่าเทอมเด็กไปโรงเรียน ที่เรียกว่าเป็นบุตรบุญธรรมแค่เมตตา ส่วนกรณีคิดจะสึกเคยคิดว่าจะสึกจริงๆ เพราะเหมือนมารมันผจญจิตเราไม่นิ่ง เราก็พยายามสู้อยู่ ตอนนั้นยอมรับมันก็มีหวั่นไหวนึกว่าเป็นคุณเดียวตัวจริง หลวงพี่ได้คุยกับแม่ของเดียวแล้ว เขาก็ขอโทษ และเขาบอกทำไปเพราะจำเป็นเขาก็บอกมันจะเป็นตราบาปของเขาไปตลอด อยากให้โยมเดียวนั้นค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไป แม่ก็คือแม่ ก็อยากให้หาทางออกให้ดีที่สุด ขณะที่ทางด้านของโยมเดียวก็กล่าวว่า หนูใจเย็นที่สุดแล้ว คนที่แก้ปัญหาคือแม่ อยากรู้ว่าแม่คุยแชทกับใครอีกไหม